ก็กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านครับผมอยู่กับผมช่องบ่าวช่องบ่าวก็อตเนาะวันนี้เราใส่ปุ๋ยยาล่ามาจาก ไซน้อยครับผมวันนี้เราก็จอดกันอยู่ตลาดมา เสื้อผ้ากันก่อนวันนี้ใส่ปุ๋ยมา ประมาณสามสิบสามตัน สามสิบสามตันกว่าครับผมโอ้โห หนักมากเลยหนักท้ายครับผมเพราะว่าช่วงกลางมันเป็นกระสอบเล็กแล้วมันเป็นกระสอบใหญ่อยู่ช่วงนี้ครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะนี่ครับการเดินทางครับผมไปวันนี้เราจะไปจัง อำเภอพนมจังหวัดกระบี่ เขาพนมจังหวัดกระบี่ครับผม บรรยากาศการเดินทางวันนี้ก็เหมือนฝนจะตกครับผมผ่านฝนมาแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่มหาชัยครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำไฟ ทำไฟใหม่แล้วก็ใส่บังฝุ่น สองข้างก็ ใช้เวลาครับผมก็เดี๋ยวขอ วิ่งงานก่อนตอนนี้ยังไม่มีเวลาวิ่งไม่มีเวลาทำเลยครับเดี๋ยวจะทำให้ดูถ้าถ้าเราทำแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปมาให้ดูก็จะประมาณนี้เนาะใส่ปุ๋ยมาครับผม นี่ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการเดินทางกันครับผมโอเคไป ไปครับทุกคนเดินทางกันต่อครับผมตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศเหมือนฝนจะตกแล้วครับผม อยู่กันที่สมุทรสาครครับผม แวะซื้อกับข้าวกับปลากันก่อนแป๊บหนึ่ง อาจจะเดินทางกันต่อวะ ก็ปลายทางนั่นแหละครับ กระบี่ครับผมไม่รู้จะดันยาวหรือเปล่าของลง ของน่าจะลงวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวก็ ไปชมกันที่หน้างานหรือผมจะถ่ายอะไรให้ชมก็ติดตามรับชมกันเรื่อยๆนะครับโอเคไปเดินทาง let's go หลังจากที่มืดฟ้ามัวดินมาก็ได้ทำการแสดงไปที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราก็ไปไม่ค่อยไวครับบรรยากาศฝนตก ก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้เนาะ หกสิบหกสิบห้าไปเรื่อยๆครับผมไม่ได้เร่งไม่ได้รีบอะไรครับผมเพราะของยังไงก็ต้องลงวันจันทร์อยู่แล้วเพราะวันนี้เป็น เป็นวันเสาร์เนาะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแถวแล้วครับทุกคน ฝนตก ไปนอนไหนเนาะวันนี้ สงสัยไปเรื่อยๆครับผมง่วงไหนก็จอดนอนนั่นแหละครับนี่ครับวิถีรถบรรทุกก็จะประมาณนี้เนาะ ฝนตกแล้วโอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับทุกคนไป ก็สวัสดีตอนเย็นครับทุกคนวันนี้เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับอำเภอ เขาพนมจังหวัดกระบี่ครับผมตอนนี้เราก็จอดอยู่ในช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากฝนตกโปรยปรายครับผมมาถึงมีที่เราฝนสบายเลยครับวันนี้ นี่ เราก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไว้รอชมตอนพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้เรานอน นอนกันในโกดังครับผม สบายครับผม ฝนตกบรรยากาศดีมากเลยครับผม นี่ บรรยากาศอย่างดีครับผม นี่ครับ จอดไม่ต้องกลัวเปียกครับผม เราจอดกันที่เรียบร้อยเดี๋ยวไว้ดูตอนเช้าครับผมเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเรามาเก็บผ้าใบกันเพราะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันตอนเช้านะครับบ๊ายบาย ทุกคนเช้านี้เราก็เริ่มลงกันแล้วครับผม ก็ ถอยเข้าช่องเริ่มลงครับผม บรรยากาศยามเช้ามาอีกคันหนึ่งครับผม เจ้า เอส เจ็ดร้อย สวยๆเดี๋ยวพาไปชม แต่ตอนนี้พาดูตอนลงกันก่อนครับผมนี่ครับสองข้างซ้ายขวา ตื่นสายครับผม เก็บผ้าใบกว่าจะลง นี่ก็แปดโมงหน่อยๆครับผม โอเคครับผมเดี๋ยว ผมพาไปชม เอส เจ็ดร้อย โอเคปะ นี่ครับทุกคน เอส เจ็ดร้อย สวยๆครับผม นี่ เครื่องใหญ่ครับผม ใส่ปุ๋ยมาที่เดียวกันครับผม เห็นตั้งแต่อยู่บางไทรแล้วครับคันนี้แต่ไม่ได้ถ่ายให้ ให้ดูนะครับ เพราะว่า เราก็รีบเขาก็รีบต่างคนต่างรีบ โอ้ท่อแฝดด้วยครับผม นี่เป็นไง สวยครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป ดู งานลงเราดีกว่า ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เราก็ลงของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อยู่ที่โกดัง จังหวัด กระบี่ครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ